67นี่ เห็นไหม แต่หวยงวดเมื่อกี้เขาออก873ก็ถือว่า
อยู่ในแบบนั้นเลย บรรทัดฐานเลย
นี่แหละทำให้เรางงว่าการเดินของบันไดมันเป็นยังไงเราก็จะพยายามศึกษาไปเรื่อยๆเก็บตกไป เราได้7อยู่เราคิดว่าล่างมา7แทนที่จะออก ล่าง73บนล่าง74บน73ยังพอทนหน่อยนะ อันนั้นเล่นตัวเดียวกันมันก็เลยไม่รู้จะว่าไง
เข้าข้างลุงหน่อยก็ไม่ได้นะ
เข้าข้างผมก็ไม่ได้เหมือนว่านะเรือกระแชง นะครับก็
เหมือน เรือเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตไหมใหญ่ๆกลมๆอย่างนั้นไหม
มันจะเป็นเรือที่เป็น เหมือนเรือที่เป็น บางคนก็ว่าเป็นบ้านที่อยู่ในเรือ จะมีหลังคาโค้งๆ
อ๋อ
เรือใหญ่หน่อยแล้วก็มีหลังคาโค้งๆแล้วก็จะมี หม้อไหอะไรอยู่ในนั้นมีที่นอนอะไรหมดอะเรือกระแชงนะ คำว่าบ้านชุมชนกระแชงคือตามที่เขาพูดมาใน
อ๋อ
YouTube ก็ว่า เป็นชื่อของเรือนะกระแชงนี่ นะครับจะมีกลุ่มนี้ตำบลกระแซงจะมี5หมู่หรือเปล่าไม่รู้
แสดงว่าชุมชนนั้นก็ติดแม่น้ำ
ก็จะติดแม่น้ำ จะมีสองหมู่นี่ติดแม่น้ำอีก3หมู่เข้าไปในซอยคลอง ติดคลอง
อ๋อ ครับ
ครับปีมีห้า หมู่มี5หรือเปล่า
ห้าหมู่
น่าคิดแล้ว
จำนวนประชากรก็เยอะนะเออ
แต่73มาอยู่ข้างกรอบใต้กรอบ โอ้ต่อไปจะเป็นอะไรเป็นเลขตัวเก่าๆแต่สไตล์เลขแบบนี้ก็เลขตัวเก่ามานะ พอดูข้อมูลของศูนย์หลักแสนเนี่ย ครั้งสุดท้ายเขาออก867ศูนย์ครั้งสุดท้ายที่เขาทำคือ ปีที่แล้วอ่ะ เป็นศูนย์ไอ้905แล้วมาออก867วันนี้มา873เหมือนจะถอดที่เดียวกัน19โอ้โห867เขาก็ต่อกับข้างหน่อยเดี๋ยวเอง มันก็เลขแปลกเนี่ยทำให้เรางงอ่ะ ทั้งที่เราจับประเด็นเกือบได้แล้วแต่พลาด ออก17แล้วมาออก52แล้วมาออก873วันนี้ปกติเนาะ ผมก็นั่งดูเอ๊ะจำไม่ได้ว่าชุมชนเราเคยครั้งสุดท้ายออกอะไรลืมแล้วนี่ จำไม่ได้เก็บรูปรถไว้ไม่ได้ไล่ดูกันเลยไม่รู้เป็นรูปอะไร ต้องไล่ดูอีก เอานะเดี๋ยวถึงวันเราก็น่าจะได้แต่ว่ายังไม่เขียนเนาะวันนี้ยังไม่เขียนหรอก
เข้าสู่ฟังกัน
สุเทพสีเชื้อลุงครับ คล้ายๆ step นี้ step ก่อนที่จะเป็น step นี้ หวยก็ออก196งวดต่อมาออกก็19อ่ะไม่ถึงเอาคู่หน้ามาออกเลย
ครับ
แต่ถ้าไปดูก่อน step นั้นคือ มา3ตัวเลย106แล้ว106แต่ว่า106คือยกทั้ง3ตัว แต่งวดนั้นยก5ตัวนะ ให้ดูนะ step นี่เลข step มันก็อยู่นี่คือ มันได้ปากกามาแล้ว ผมจะแบ่งเป็น step งวดนี้จะเป็น step แรกเพราะมันอยู่ใต้เส้น ไว้งวดต่อไปคือใต้เส้นเนี่ย step แรกเลย นี่ดู step นี้อ่ะนี่ดูดีๆเนี่ย เปรียบเทียบกับ873ก็เหมือนกับ196งวดต่อมาก็ออก519เห็นไหม นี่196ก็ยกคู่หน้ามาออกเลยแล้วก็ อันนี้ละมันเจ็บแสบเนี่ยอันนี้ยกเยอะเยอะเกินไปนี่106ยกมาทั้ง5ตัวเลยเห็นไหม เราก็คิดว่ามาแค่ตัวหรือ2ตัวก็ยกมา 5นี่ใต้เส้นใต้เส้นรู้สึกว่าเขาจะยกของเก่ามา
เลขสเต็ปใต้เส้นนั่น
เขาจะยกอะไรมาเดี๋ยวก็ หรือเขาจะโยก5225มาอีกรอบหรือเปล่า
ถอยหลัง
คือยกเอาคู่หน้าเมื่อกี้ออก025ตัวหัว ตัวหัวเราก็เข้าแค่ตัวเดียวแต่ไม่ถูกตำแหน่งเท่าไหร่
ครับ
เราให้832มา ออก025ก็ถูกแค่2ตัวเดียวเหมือนเดิม
<laughs>
ไม่แม่นไม่แม่นไม่แม่น
หัวนี่
แต่ว่าไอ้13 31กับ1กับ7ตัวเดียวกันก็บางคนไปได้เพราะเอียง
<laughs> ครับ
แม่คุณหม่ำที่อยู่จังหวัดเลยก็ แต่บอกว่ามันได้เฉพาะเอียงทีไรออกทุกที
ก็จำคำพูดนี้ไงแม่มัม
เอียงทีไรออกทุกทีก็เป็นเรื่องจริงเนาะ
ก็เอียงมาก็เป็น7แหละครับ
เอียงมาก็เป็น7ก็ถูกทุกทีนะครับ
<laughs>
แต่แกก็บอกว่า ไปใส่7 4เยอะเกินไป เลยเจ้าทุนหรือขาดทุนหรือเปล่าแบบนี้นะไม่รู้ทำอะไร
อ่า
เหมือนขนมปากหม้อนี่ แล้วคนที่อยู่ใส่หมวกงอบข้างหลังน่าจะลงดำนาหรือเปล่าหรือทำนาหรือเปล่าเนี่ยมองไม่ออก ก็เป็นเก็บข้อมูลเพราะว่าแต่ส่วนมาก แต่โดยรวมจริงๆอ่ะ ชุมชนส่วนมากจะออกศูนย์นะ ไม่ศูนย์ก็หนึ่งอยู่ประมาณนี้แต่ศูนย์จะเยอะกว่าหนึ่งนะครับอยู่ประมาณนี้เบื้องต้นนะครับ ทีนี้ก็ มาลูกเมลอนเนี่ยที่อยู่บนเรือเนี่ยเป็นของคู่กันหรือเปล่า เนี่ยลูกกลมๆนี่เห็นไหมจะเป็นการหลอกกันอีกแล้ว ไม่รู้จะหลอกหรือจะตรงนะ ลูกเมลอนมีกี่ลูกเนี่ยผมนับไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ลูกอะเมลอน10ลูก อยู่บนเรือนะ บนเรือจะมีคนนั่งอยู่3คน สำหรับคนที่ทำขนมเหมือนขนมปากหม้อนะแต่ ขนมอะไรไม่รู้นะ
มันไม่ค่อยชัด
มองไม่ชัดอ๋อเป็นหม้อนี่ เทอะไรไม่รู้นี่มองไม่ออกอะ เดี๋ยวต้องหาข้อมูลก่อนแต่ว่าข้างหลังอะ คนทำนาหรือเปล่า ประมาณมีคนอยู่ประมาณ3มองไม่ชัดเขาวาดรูปไม่ชัดเท่าไหร่เดี๋ยวขอรูปชัดๆก่อนเกินไป ยังมองไม่ออกว่ากี่คนกันแน่แบบนี้มองไม่ออกเลย ชุมชนกระแชงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็น กรุงเก่านะ กรุงเก่าก็เลขเก่ามาอีกหรือเปล่าเก่าปีที่แล้วอะไร618ข้างล่าง10เดี๋ยวต้องไล่บันไดแล้วค่อยเจาะอาจารย์แม่ เห็นไหม แต่หวยงวดเมื่อกี้เขาออก873ก็ถือว่า
อยู่ที่แบบนั้นเลย บรรทัดฐานเลย
นี่แหละทำให้เรางงว่าการเดินของบันไดมันเป็นยังไงเราก็จะพยายามศึกษาไปเรื่อยๆเก็บตกไป เราได้7อยู่เราคิดว่าล่างมา7แทนที่จะออก ล่าง73บนล่าง74บน73ยังพอทนหน่อยนะ อันนั้นเล่นตัวเดียวกันมันก็เลยไม่รู้จะว่าไง
เข้าข้างลุงหน่อยก็ไม่ได้นะ
เข้าข้างผมก็ไม่ได้เหมือนว่านะ แต่73มาอยู่ข้างกรอบใต้กรอบ โอ้ต่อไปจะเป็นอะไรเป็นเลขตัวเก่าๆแต่สไตล์เลขแบบนี้ก็เลขตัวเก่ามานะ พอดูข้อมูลของศูนย์หลักแสนเนี่ย ครั้งสุดท้ายเขาออก867ศูนย์ครั้งสุดท้ายที่เขาทำคือ ปีที่แล้วอ่ะ เป็นศูนย์ไอ้905แล้วมาออก867วันนี้มา873เหมือนจะถอดที่เดียวกัน19โอ้โห867เขาก็ต่อกับข้างหน่อยเดี๋ยวเอง มันก็เลขแปลกเนี่ยทำให้เรางงอ่ะ ทั้งที่เราจับประเด็นเกือบได้แล้วแต่พลาด ออก17แล้วมาออก52แล้วมาออก873วันนี้ปกติเนาะ ผมก็นั่งดูเอ๊ะจำไม่ได้ว่าชุมชนเราเคยครั้งสุดท้ายออกอะไรลืมแล้วนี่ จำไม่ได้เก็บรูปรถไว้ไม่ได้ไล่ดูก็เลยไม่รู้เป็นรูปอะไร ต้องไล่ดูอีก เอานะเดี๋ยวถึงวันเราก็น่าจะได้แต่ว่ายังไม่เขียนเนาะวันนี้ยังไม่เขียนหรอก
เข้าสู่ฟังกัน
สุเทพสีเชื้อลุงครับเยอะเกินไปนี่106ยกมาทั้ง5ตัวเลยเห็นไหม เราก็คิดว่ามาแค่ตัวหรือ2ตัวเขายกมา5
เลขสเต็ปใต้เส้นนั่น
นี่ใต้เส้นใต้เส้นรู้สึกว่าเขาจะยกของเก่ามา เขาจะยกอะไรมาเดี๋ยว เขาจะโยก5225มาอีกรอบหรือเปล่า
ถอยหลัง
คือยกเอาคู่หน้าเมื่อกี้ออก025ตัวหัวเราก็เข้าแค่ตัวเดียวแต่ไม่ถูกตำแหน่งเท่าไหร่
ครับ
เราให้832มาออก025ก็ถูกแค่2ตัวเดียวเหมือนเดิม
<laughs>
ไม่แม่นไม่แม่นไม่แม่น
หัวนี่
แต่ว่าไอ้13